สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างแอมนะครับ จากร้าน Smile IT นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Notebook Asus นะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปงานซ่อมนะครับ ขาพับจอนะครับ เครื่อง Notebook Asus เครื่องนี้นะครับ คือลูกค้านำมาเนี่ยขาพับจอนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับหักแตก body ดีดีที่ body ไม่แตกนะครับก็คือหักด้านในเป็นเหล็กด้านในหักนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งขาให้มัน เบาขึ้นนะครับ ตอนแรกขามันหนักมากเลยการเปิดขึ้นเปิดลงมัน ทำให้หนักนะครับทำให้ขามันแตกง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มี notebook นะครับ ที่ขาพับจอแตกงอหรือหักหรือว่า body แตกนะครับ สามารถนำเครื่องนะครับ เข้ามาให้กับทางร้าน Smile IT ของเรา แก้ไขได้นะครับ ทางร้าน Smile IT ของเรานะครับ มีทั้งหมด 5 สาขานะครับ มี Mega Bangna Terminal Asok เดอะมอลล์บางกะปิ Union Mall ลาดพร้าว และสำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ และสาขาที่ 6กำลังจะเปิดก็คือที่จันทบุรีนะครับ วันนี้นะครับช่างแอมนะครับ จากร้าน Smile IT ก็ขอ สรุปงานซ่อม ขาพับจอนะครับ Notebook Asus ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ